ก็ผมวีรชัยเกตเรนนะครับ อดีตเกษตรอำเภอด่านมะขามเตี้ย ซึ่งเกษียณอายุราชการมาแล้วก็ หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีก็จะจะนี่แหละครบกันยานี่แหละ หลังจากชีวิตเกษียณราชการนะครับ ก็ ประกอบกับแม่บ้านเป็น เป็นเกษตรกร เรามีอาชีพทำการเกษตรอยู่แล้ว เป็นทุนเดิมนะครับ ก็คือเมื่อก่อนก็ทำไร่อ้อย นะครับ แล้วก็ ช่วงหลังผมก็มา ปรับในเรื่องของการทำเกษตรนะครับ ก็คือ เรามีทั้งพืชไร่พืชสวน นะครับ แล้วก็ พืชที่หมุนเวียน ก็เลยช่วงหลังมาปลูกข้าวโพดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ เป็นพันธุ์ลูกผสมนะครับของของบริษัท ซึ่งแปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ก็เรียกว่าพันสอง เจ็ดแปดเก้า นะครับ <coughs> เป็นเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิต ค่อนข้างสูง ไร่หนึ่งเนี่ย เรา หยอดนะครับ เมล็ดพันธุ์ลงไปในระยะประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ไร่หนึ่งก็ได้ น้ำหนักผลผลิตแห้งก็ประมาณ ตันหก นะครับก็คือ หนึ่งพันหกร้อย กิโล ขณะนี้เราขายกิโลละ สิบสองบาทห้าสิบ ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าเทียบน้ำหนักสดก็เกือบสามตัน นะครับ อันนี้
ใช้เวลากี่เดือนครับ
ใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ วัน เศษๆก็คือร้อยวันนะพอดีนะครับ กระบวนการเราก็ทำแบบครอบครัว ก็คือหยอดนะครับ แล้วก็ดูแล ระยะเวลาประมาณ เก้าสิบ วันถึงร้อยวันเนี่ย ก็มาเก็บเกี่ยว แล้วก็สีตากแห้ง ทำเป็นข้าวโพด คุณภาพหรือว่าพรีเมียมนะเกรดพรีเมียมส่งร้านค้านะครับ แล้วก็มีคนในชุมชนในหมู่บ้านเรา นะครับ ก็ตอนนี้ทำอยู่สี่แปลง ตั้งแต่เกษียณมาก็ทำมาสองรุ่นแล้วครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามซึ่งซึ่ง ก็เฉลี่ยรุ่นหนึ่งก็จะได้เงินหมุนเวียนประมาณ สามหมื่นสี่หมื่นบาท ก็อันนี้ก็คือ เป็นกิจกรรมของครอบครัว
ต่อครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ส่วนที่สองก็คือเป็นไร่อ้อย มีไร่อ้อยอยู่ประมาณสักสิบไร่ นะปีหนึ่งก็ประมาณสักสองร้อยตัน อันนี้ก็เป็นพืช ก็เรียกว่าพืชอายุยาวนะหมายถึงว่าสรุปสุดท้ายก็คืออันนี้จะเป็นเงินกองทุน เก็บเกี่ยวแล้วก็สามารถจะเป็นเงินก้อนได้นะครับ ส่วนที่สามก็คือเป็นผลไม้ นะฮะในในก็เรียกได้นาสวนผสม
ผลไม้
จริงๆไม่มีนาหรอกแต่ว่ามีผลไม้หลายอย่าง มีมะนาวมีพืชผักเล็กน้อยมีมะยงชิดมีมะม่วงนะครับ ก็อยู่บริเวณรอบไร่ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ทำอยู่ ก็ถือว่าไม่ว่างงานครับ เกษียณแล้วก็มาทำงาน มีกิจกรรมอยู่ตลอด นะครับ ก็มี แม่บ้านนะก็ช่วยกัน นะครับกิจกรรมเราก็หนึ่ง ดูแลนะปลูกแล้วก็ดูแลใส่น้ำ นะครับใส่ปุ๋ยบำรุง ก็ผมว่าเป็นทางเลือกนะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ท่านอยากจะบอกชีวิตหลังเกษียณของข้าราชการที่เกษียณทุกคน
ก็เหมือนผมเนี่ยไม่ได้มันต้องอยู่ที่ว่าหนึ่งเขามี เขามีพื้นที่ไหมมีทุนมีทุนเดิมอยู่ไหมถ้ามีสองมีน้ำไหมนะครับถ้ามีน้ำมีแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราทำงานได้ ถ้าเราไม่ปลูกข้าวโพด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย เราก็จะปลูกข้าวโพดหวานหรือปลูกพืชผักก็ได้ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ความถนัด
แล้วแต่ต้นทุน
แต่ว่าผมผมคิดว่าไอ้นี้มันมันง่ายกว่านะครับสองถ้าข้าวโพดหวานเนี่ยบางครั้งมัน ต้นทุนมันสูงนะครับ ต้นทุนสูงแล้วก็ เราคิดว่าเราเหลือกำไรน้อยนะแล้วก็ต้องส่วนใหญ่จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าจ้างแรงงานค่าเก็บค่าอะไรต่างๆนะครับ ก็สุดท้ายอันนี้ต้นทุนอยู่ที่ได้ไม่น่าจะเกิน สี่พัน บาท นะครับแต่ว่าผลผลผลที่ได้มันได้มากกว่า ประกอบกับปีนี้ข้าวโพดราคาสูง นะครับข้าวโพดราคาสูงก็คือราคาอยู่ที่ประมาณสิบกว่าบาท แล้วปุ๋ย ปัจจัยการผลิตก็ค่อนข้างแพงนะครับประเด็นมันอยู่ตรงนั้น นะครับก็เลยว่าปุ๋ยตอนเนี้ย เราใช้ ไร่ก็ตกสองกระสอบ เขาค่าปุ๋ยก็เกือบ เกือบเกือบสามพันแล้วแหละ นะครับจะน่าจะเก็บเกี่ยวประมาณเดือนพฤศจิกา อ่า
สรุปแล้วชีวิตหลังเกษียณนี้เป็นไงคะ
ก็มีความสุขดีครับมีความสุขดีแล้วก็ถือว่าเราอยู่กับครอบครัวอยู่ที่บ้าน
อ๋อ ค่ะ
นะครับครับผม
ค่ะโอเค